สวัสดีครับ อยู่กับผมสุ สองหนึ่ง ในช่องรีฟาสตูดิโอนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวสตรีมมิ่งภาพยนตร์ที่เพิ่งเขาเรียกว่าไงเพิ่งผมเพิ่งรู้จัก <laughs> เออจะบอกว่าทุกคนก็ไม่ได้นะ อาจจะเป็นกูคนเดียวหรือเปล่าที่กูเพิ่งรู้จักนะครับผมขอพูดก่อนนะฮะว่าวันนี้วันที่ผมบันทึกวันนี้ขอบันทึกเป็นความทรงจำสั้นๆว่า ผมบันทึกวิดีโอนี้ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีคศ สองพันยี่สิบ เป็นวันที่มนุษยชาติกำลังเขาเรียกว่าประสบปัญหาเรื่องโรคระบาดเรื่องโควิดนะครับผมมีคนตายไปแล้ว ตอนนี้เกิน หนึ่งแสน คนแล้วนะครับผมแล้วก็มีคนติดเชื้อเกิน หนึ่ง ล้านใกล้จะ สอง ล้านคนแล้วก็ขอบันทึกไว้ว่าอ่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้ไว้ว่ามันน่ากลัว มากๆอืมน่ากลัวมากๆก็พยายามใส่ใจกับมันนิดนึงนะฮะระมัดระวังดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆนะครับปิดหน้านะครับอย่าเลิกอย่าจับหน้าตัวเองบ่อยๆแค่คุณเลิกจับหน้านี่โอกาสติดน้อยลงไปมากๆแล้ว ถูกไหมเพราะมันคงไม่ไม่มีกี่ครั้งที่มันจะมีคนมาไอใส่เราแต่ว่าการที่คุณไปแตะต้องแล้วมาจับหน้ามันเข้าเราได้ง่ายมากนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยเรื่องของผมที่ผมจะพูดวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมสตรีมมิ่งขออธิบายไปเลยนะเป็นส่วนๆเลยเอาเรื่องของการสตรีมมิ่งก่อนสตรีมมิ่งคืออะไรบางคนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าไอ้สตรีมมิ่งมันคืออะไร streaming movie พวกนี้มันหมายถึง การที่เอาหนังให้มาดูออนไลน์ได้ที่มันสามารถดูผ่านแอปดูผ่านคอมได้ที่มันคล้ายๆกับที่มันจะเรียกว่าสตรีมมิ่งก็ หนังเถื่อนเนี่ยที่เคยดูกันมาไอ้นั่นไอ้นั่นแม่งก็จะจะเรียกว่าสตรีมมิ่งก็เรียกได้แต่ไม่ผิดกฎหมายไงแต่นี่คือแบบถูกกฎหมายเว้ยเขาเรียกว่าช่วยคนสร้างหนังให้เขามีกำลังใจจะทำภาพยนตร์ซึ่งไอ้สิ่งที่มันทำให้เรารู้จักกันเลยดังๆอ่ะแม่งคือ Netflix แต่ผมจะพูดอย่างนี้ความน่าตื่นเต้นของ HBO อ่ะบางคนอาจจะยังไม่ตื่นเต้นว่า HBO มันคืออะไรวะมันตื่นเต้นไหนกูเคยได้ยินแว่วๆว่ามันทำเกี่ยวกับสารคดีสักอย่างอธิบายอย่างนี้ครับ Netflix จริงๆแล้วอ่ะในสมัยก่อน Netflix มันก็แค่ร้านเช่าหนังเล็กๆนึกถึงร้านเช่าหนังที่สมัยคนที่เกิดปี เก้าสิบ จะเข้าไปเลือกหนังมาดู เอ้ยหนังเรื่องนี้ดังไหมพี่เรื่องคืนเท่าไหร่สองคืนเท่าไหร่สามวันเท่าไหร่ครับเนี่ยเช่าหนังไปดูนั่นคือ นั่นคือ Netflix ในตอนนั้นแต่ตอนนี้เขาเป็นสตรีมมิ่งรายใหญ่นะมูลค่าสูงแต่ HBO เนี่ยเว้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น community เรื่องเกี่ยวกับความบันเทิงเลยอะ HBO เองทำสื่อของตัวเองมานานมากแล้วนะครับในต่างประเทศคือทำทุกอย่างเว้ยทำเป็นซีรีส์ทำเป็นรายการวาไรตี้ต่างๆทำเกี่ยวกับสารคดีทำเยอะมาก มันคือความน่าตื่นเต้นเพราะ HBO มันเป็นค่ายที่ใหญ่มากๆอ่ะนี่คือความตื่นเต้นที่อธิบายให้ฟังทีนี้ HBO มันไม่ได้เพิ่งเข้ามาหรอกมันนานมานานแล้วมันจะมาด้วยช่องทางต่างๆแต่มันอาจจะไม่ได้มีการโฆษณาที่ดังมากแต่ สาม บี บี ก็ทำสำเร็จผมว่ามันทำให้คนรู้ว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้ สาม บี บี เนี่ยต้องใช้ สาม บี บี เท่านั้นนะถึงจะใช้ได้คุณจะได้ HBO มาด้วยในราคาแค่สามสิบเก้าบาทโอ้พระเจ้าโอ้
Wow.
God <laughs> สามสิบเก้า บาทนะเว้ยคุณได้ HBO มาเลยอ่ะเฮ้ยมันยิ่งใหญ่มากนะสามสิบเก้า บาทนี่แม่งทุกวันนี้กูกินข้าวจานหนึ่งไม่ได้แล้วนะมันเป็นเรื่องที่ดีมากมันทำให้มันมันทำให้เราตื่นเต้นในเรื่องของราคาเรารู้สึกว่าอย่างที่เขาพูดเลยสุดยอดความบันเทิง world class นี่ world class เลยมันเป็นเหมือนมันเป็นสุดยอดของสื่อเลยนะมันเป็นยิ่งใหญ่มากเลยนะทีนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียที่ผมอยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังวันนี้ว่าข้อดีข้อเสียของไอ้ตัวนี้มันคืออะไรซึ่งผมบอกเลยพูดได้อารมณ์เลยแม่งไม่ได้สมบูรณ์แบบที่เราคิดแต่มันอาจจะเป็นผมอะที่คาดหวังเยอะเกินไปอะคือราคาสามสิบเก้ามึงไปคาดหวังอะไรวะใช่ไหมแต่กูคาดหวังไปแล้ว <laughs> เจ้าโอเคแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันไม่ได้แย่งั้นกู over acting ไปเองจริงๆมันมีความความเด็ดของมันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างเราเริ่มจากข้อเสียก่อนด่าก่อนเดี๋ยวกูชมทีหลังเรามาเริ่มข้อเสียก่อนเลยภาพไม่ได้สวยอย่างที่ใครหรือผมหรือกูคาดหวังไว้มันไม่ได้แบบ เจิดจรัสเต็มตาขนาดนั้นมันเป็นหนักมันเป็นอะไรที่มันแบบภาพมันก็แบบจะอธิบายไงดีวะมันน่าจะประมาณสี่ร้อยยี่สิบหรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เออคือภาพมันไม่ได้สวยอะแล้วมันก็แบบมันก็จะมีโลโก้ HBO ขึ้นเหมือนคล้ายๆคุณดูหนังช่องเจ็ดอะมันก็จะมีโลโก้ขึ้นโดดโดดเด่นจะตลอดเวลาแบบโดดเด่นแบบบางแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะไม่แคร์แต่กูบางทีกูรู้สึกแบบรำคาญมันมากแต่ไม่เป็นไรมันโลโก้เขาสวยดี <laughs> แต่เรื่องภาพมันไม่ค่อยดีอะแล้วยังไม่ใช่แค่ไม่ดีคือมันไม่ได้มีความต่อเนื่องอย่างเช่นเน็ตคุณช้าแม่งบางทีแม่งก็ drop ว่ะความรู้สึกของผมบางทีมัน drop ว่ะแล้วบางทีมันก็ชัดบางคนบอกเฮ้ยเน็ตมึงเองมาสู้เน็ตไม่ดีเปล่าขอโชว์หน่อยเน็ตผม หนึ่งพันทับห้าร้อย เน็ตกูหนึ่งกิกหนึ่งกิกนี่หลายบางคนแม่งยังไม่เข้าใจกูไม่ใช่มีความจุเน็ตหนึ่งกิกที่ใช้ได้หนึ่งกิกหมดเหมือนเน็ตโทรศัพท์ความเร็วหนึ่งกิก หนึ่งพัน เมกหนึ่งพัน เมกนั่นคือเน็ตผมนะฮะผมต่อสายแลนที่เป็น Cat หกหรือน่าจะ Cat ห้า Cat หกความเร็ว test และเต็ม max แต่ก็ยังไม่ชัดแต่เราไม่รู้นะว่ามันเกิดจากอะไรผมแค่มาพูดให้ฟังบางทีแล้วมันอาจจะติดในเรื่องของเขาเรียกว่าไงโควิดอะโควิดมันทำให้รัฐบาลเขายุโรปเขาก็เลยสั่งให้ Netflix ปล่อยความละเอียดน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันอาจจะผลผลส่งผลถึงตรงนี้หรือมันอาจจะเพิ่งเปิดตัวมันเลยยังไม่ได้คมชัดขนาดนั้นแต่ก็โอเคมันดูได้ข้อที่สองมันไม่มีแอปพลิเคชันที่ดูได้ในสมาร์ททีวีอธิบายเรื่องสมาร์ททีวีนิดนึงสมาร์ททีวีหมายถึงทีวีที่แม่งมีแอปพลิเคชันในตัวเองมีระบบประมวลผลในตัวเองซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่สมาร์ททีวีเฉยๆที่มันเป็นของทั่วไปแต่มันก็ยังมี Android ที วี มี Apple ที วี ที่หรือว่าบางอันก็เป็นเหมือนแบบแฟลชไดรฟ์ที่เสียบเข้าทีวีธรรมดาให้กลายเป็นสมาร์ทแต่ในผมเองใช้สมาร์ททีวีมันไม่มีนะครับในสมาร์ททีวีมี Netflix มีแม้กระทั่งบนรีโมทของ Samsung เนี่ยคุณดูว่าบนรีโมทยังมีให้กูกด Netflix ดูได้อะนะฮะแต่ว่า HBO ไม่มีให้โหลดด้วยไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีไหมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วถามว่าดูได้ในช่องทางไหนบ้างในเบราว์เซอร์ดูได้นะครับเบราว์เซอร์ก็คือพวก Chrome พวก ไอ อี พวก Firefox ดูได้จะเข้าไปในเข้าไปในเว็บเขาดูได้นะครับแล้วก็ดูผ่านโทรศัพท์ในแท็บเล็ตที่มีแอปพลิเคชันบางคนบอกว่าอยากดูทีวีก็สามารถขึ้นไปดูได้แต่ว่ามันต้องใช้วิธี mirror ขึ้นไปหาในเน็ตเอาว่า mirror มันคืออะไร ถ้าไม่มีถ้าไม่รู้นะแต่ว่าแล้วแล้วอีกอย่างก็คือมันมีขวาบนนะฮะผมไม่อยากจะขึ้นพวกรายละเอียดเยอะผมกลัวโดนลิขสิทธิ์ขวาบนมันจะมีโลโก้ที่ให้กดแต่มันกดไม่ได้มีโลโก้เหมือนเป็นรูปทีวีแล้วก็เป็นสัญญาณส่งออกไปเหมือนสัญญาณขึ้นวิทยุเหมือนจะบอกว่ามึงสามารถ mirror ด้วยแอปขึ้นไปได้นะแต่กูกดไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันจะบอกว่าทีวีกูไม่ตรงรุ่นไม่ได้นะทีวีกูซัมซุงโทรศัพท์กูซัมซุงแม่งตรงกันมากๆนะครับผมโอเคต่อมาก็เป็นในเรื่องของหนังเข้าผมว่าน่าจะอาทิตย์อาทิตย์ละเรื่องหรือสองเรื่องโอ้จ้าจอด อาทิตย์ละเรื่อง หนังเข้าวันละเรื่องกูยังดูไม่พอดูเลยตอนเนี้ย work from home กูต้องการหนัง โอ้ยมันหนังมันเข้าน้อยก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับแต่อย่างอาทิตย์ก่อนโปเกมอนเข้ามาเรื่องเดียวนะอาทิตย์นี้รู้สึกจะมีแหกคุกภาคสามที่พระเอกแลมโบ้อะเขาเขาแสดงแล้วก็มีเกี่ยวกับหนังอะไรสักอย่างเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ดังมากนะครับแต่ว่าหนังเข้ามาก็ยังดีอย่างโปเกมอนนี่ผมรับได้นะมันไม่ใช่หนังที่แย่มันก็เป็นหนังที่เขาเรียกว่า เอ เอ ในระดับหนึ่งก็ดีอ่ะโอเคนะครับแต่ว่าหนังมันเข้าน้อยมากก็ต้องไปดูพวกซีรีส์เอาละมั้งแต่ซีรีส์เขาเยอะนะครับต่อมาคือข้อสุดท้ายและข้อที่สี่หนังมาไม่ครบตามที่โฆษณาในภาพในภาพอะอย่างที่ไม่มีเลยที่ผมหาไม่เจอเนี่ย Fast ไม่มี Jurassic Park World นี่ผมก็เหมือนว่าจะหาไม่เจอแล้วมันก็จะมีอีกเรื่องอ่าก็จะมีอีกอย่างเช่นเนี่ยอย่าง Blade Runner นี่ผมว่าผมก็ไม่เจอเออผมว่าหนังมันเข้าไม่ครบอะหรือผมหาไม่เจออย่างเงี้ยแต่ว่าผมค้นหามันไม่มีครับหนังมีไม่ครบนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างมันก็ไม่เชิงเป็นข้อเสียหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเรื่องบางเรื่องที่คุณอยากจะดูบางทีมันก็ไม่ได้มีอ่ะต้องไปลองไปดูให้ดีก่อนนะบางทีจะสมัครมาดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยมันไม่มีให้คุณดูต่อไปเราด่าและเรามาชมบ้างนะฮะเรามาชมกันบ้างต่อมาเป็นของข้อดีนะครับซึ่งตอนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อดีที่ผมได้มานะข้อดีข้อแรกก็คือซีรีส์ของเขาเองนะครับซีรีส์ของเขามีซีรีส์ที่เป็น Exclusive อ่าของเขาเองนะฮะเป็นซีรีส์ที่มีเฉพาะในของเขาก็หลายเรื่องผมก็จำชื่อไม่ได้ว่า จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เอาเป็นเรื่องโชโนโชโนบิลอะมีโชโนบิลก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เล่าด้วยภาพยนตร์ที่มันแบบเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับการระเบิดของโรงงานในรัสเซียในเมืองโชโนบิลเขามีการเล่าเป็นหนังที่ดู real แล้วก็สยองขวัญมากนะครับผมซึ่งซีรีส์ของทางนี้ก็ค่อนข้างติดเรทได้อารมณ์อยู่พอสมควรแต่ผมว่าถามว่าโหดเท่าทาง Netflix ไหมก็ใกล้เคียงนะคือข้อดีของหนังสตรีมมิ่งก็คือแม่งนมเป็นนมตูดเป็นตูดอะคือแม่งไม่ไม่กักเลยอะมีแค่แบบอาวุธส่วนตัวของประจำเพศเท่านั้นที่แม่งไม่เห็นนอกนั้นแม่งเห็นหมดทุกอย่างความโหดร้ายของเลือดของอะไรนี่สุดๆนะครับก็ข้อดีข้อแรกก็คือมีซีรีส์ของเขาเองนะครับผมข้อต่อมาก็เป็นในส่วนของพากย์ไทยหนังที่เพิ่งเข้ามาสักประมาณสิบเรื่องเนี่ยที่มันสิบ ยี่สิบเรื่องแรกๆมันจะมีพากย์ไทยบรรยายไทยครบหมดเลยสำหรับคนที่แบบไม่ชอบ Netflix ตรงที่ว่าหนังส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ Netflix อะมีแต่บรรยายไทยไม่มีพากย์ไทยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มีพากย์ไทยหมดเลยรวมถึงซีรีส์ด้วยซีรีส์หลายๆเรื่องก็มีพากย์ไทยอ่าผมชอบตรงนี้นะเพราะว่าผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบชอบความเป็น broadcast broadcast หมายถึงบางครั้งกูไม่ได้หันมาดูนะกูเปิดหนังเป็น broadcast กูฟัง ทำดูไปแล้วตื่นเต้นอุ้ยปุ๊บปุ๊บปังวันมาดูหน่อยอ่าอย่างนั้นนะฮะก็ทำได้นะครับสำหรับใครหลายคนโอเค ข้อต่อมาก็คือราคาของมัน ข้อเสียที่ผมพูดไปทั้งหมดอ่ะมันตัดให้มันเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เพราะว่ามันราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกอืมข้อดีมันมาขนาดนี้มันก็คุ้มแล้วนะถามว่า สามสิบห้า บาทต่อเดือนดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งผมว่าก็คุ้มแล้วถูกไหมสามสิบเก้า บาทสามสิบเก้า บาทก็คุ้มแล้วถูกไหมครับในเรื่องของราคาเนี่ยผมต้องบอกเลยคุ้มมากแต่ว่ามันก็คือมันจะต้องสมัครคู่กับเน็ต สาม บี บี นะสำหรับใครที่แบบว่าสนใจก็ต้องสมัครคู่กันไปนะต่อมาข้อที่สี่ ระบบที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยเฮ้ยนี่แหละที่กูต้องการผลวิจัยเขาออกมาเลยนะครับว่าหลายประมาณสักหลายสิบหลายยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะบางคนน่ะอยู่ที่หน้า Netflix แล้วก็ปัดหน้า Netflix เนี่ยปัดปัดปัดอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้ดูหนังเว้ยปิดแอปพลิเคชันไปเฉยๆเลยคนเป็นแบบนั้นเยอะมากแล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่กูต้องการระบบสุ่ม <laughs> คุณสามารถกดที่ฉันไม่รู้จะเลือกอะไรดีแล้วก็กดตรงไอ้ลูกเต๋าเนี่ยแล้วมันจะสุ่มขึ้นมาเว้ยมันจะสุ่มแบบไม่มีข้อจำกัดเลยนะแม่งจะสุ่มมาหมดเลยหนังรักหนังโหดหนัง เอ เอ หนังเกรด บี แม่งจะสุ่มมาหมดเลยมันทำให้บางครั้งที่กูแบบนั่งเออว่ากูจะดูอะไรดีวะกดสุ่มปึ้งมีหนังให้คุณดูเลยนะเอออันนี้แม่งเป็นข้อที่โคตรดีเลยกูอยากจะให้ระบบสตรีมมิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้แม่งมีระบบสุ่มให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมเพลงหนังของ Netflix จะเป็นซีรีส์จะเป็นอะไรกูอยากให้มันมีสุ่มสุ่มให้หมดบางทีเลือกไม่ได้แม้กระทั่งกูอยากให้มีแม้กระทั่ง ไลน์แมน ให้ให้มีระบบสุ่มให้กูหน่อยวันนี้กูจะกินอะไรดีให้แม่งสุ่มให้กูหน่อย <laughs> ถ้าแม่งมีระบบนี้ในทุกๆอย่างเนี่ยกูจะมีความสุขมากกูกินกะเพราทุกวันกูนึกไม่ออกว่ากูจะกินอะไรดี <laughs> ระบบนี้เป็นระบบดีมากแล้วข้อแถมเพิ่งนึกออกข้อดีอีกข้อหนึ่งของไอ้นี่นะครับก็คือว่าเขาเรียกว่าไงมันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ง่ายเขาสามารถทำออกมาใช้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายพอสมควรรายการทีวีให้ดูด้วยอย่างที่ผมบอกช่อง HBO หลายอย่างที่ไม่ใช่แค่หนังมีซีรีส์มีรายการทีวีให้ดูด้วยนะครับผมโอเคสำหรับผมสุสองหนึ่งก็ขอพูดถึงข้อดีข้อเสียประมาณนี้ไว้สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับไม่ง่ายๆสั้นๆหรอกสรุปว่าเป็นบริการสตรีมมิ่งที่คุ้มค่าต่อราคาแต่หมายถึงคนที่มี สาม บี บี อยู่แล้วนะครับใครที่จะมาเพื่อ สาม บี บี โดยเฉพาะเนี่ยหรือว่าแถวบ้านคุณนะ สาม บี บี ห่วยต้องบอกว่าเน็ตแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับบอกไม่เหมือนกันคุณไม่ต้องมาโพสต์ถามในที่ไหนทั้งนั้นนะแม่งชอบโพสต์ถามว่าเน็ตแถวนี้ดีไหมสิ่งที่คุณควรถามคือคุณต้องเดินไปบ้านข้างๆสองซอยสามซอยคุณเดินถามที่คนที่คุณพอจะรู้จักเนี่ยว่าแถวเนี้ยเขาใช้เน็ตอะไรอยู่แล้วมันดีไหมแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันแต่ถ้าใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยใช้ สาม บี บี กูจะสมัคร สามสิบห้าไอ้สามสิบเก้า บาทเพิ่มดีไหมสมัครครับดีอย่างน้อยๆมันดูในเบราว์เซอร์เปิดอย่างผมมีคอมสองจอเปิดจอหนึ่งดูเนี่ยก็ชิวๆมีบันมีภาคไทยฟังเป็น broadcast เลยกูเล่นเกมทำงานดูหนังฟังมั่งดูบ้างได้สบายนะครับผมโอเคสำหรับผมสุสองหนึ่งนะฮะก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบพร่ำซะยืดยาวกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะผมก็ใครที่ชอบฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ผมอะมีครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆโอ้โหแม่งกูไหว้ที่สั่นสะเทือนขอบคุณทุกท่านมากๆนะฮะที่กด subscribe จนครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับผม thank you มากๆวันนี้ผมสุสองหนึ่งขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับผมครับกดอกลิ้นไม่เป็นสวัสดีครับ <laughs>